อ๊ะอายกรี๊ดหนักเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงดีใจขนาดนี้พี่น้องคะตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ที่ทำการอัดเพลงใหม่เนาะเอิ้นขวัญให้อาย ใช้เวลาทำการอัดเพียงแค่1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นพี่น้อง ถือว่าเก่งจริงๆสำหรับเด็กน้อยคนนี้ แล้วล่าสุดนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนนะคะ พี่น้องเกิดอะไรขึ้นอ๊ะอายกรี๊ดหนักอ๊ะอายกรี๊ดมากเลย เมื่อได้ทำการอัดเสียงเสร็จพี่น้อง เข้าใจความรู้สึกน้องเลยว่า เธอกรี๊ดเพราะอะไรอ๊ะอายเธอกรี๊ดเพราะอะไร นั่นเองพี่น้องคะ เพราะว่ามันว่ารู้สึกแบบว่าเหมือนแบบว่าความโล่งใจนะพี่น้องคะ ความแบบสบายใจเราโอเคหนูทำเสร็จนี้หนูทำเรื่องราวหนูทำในการอัดเพลงนี้เสร็จแล้วมันกับมันโล่งใจแบบ เออ ประสบความสำเร็จแล้วนะสำหรับเพลงนี้นะ ฉันทำผ่านแล้วนะ ฉันอัดเสียงผ่านแล้วนะ พี่น้อง เพียงแค่เวลาชั่วโมงครึ่ง แต่ว่า รู้สึกว่ามันยาวนานมากๆนะสำหรับน้องนะ คิดว่า แต่ว่าถ้าสำหรับพวกเราอะสำหรับที่เราไม่ได้เป็นคนร้องเนาะเป็น FC อะแค่ดูอะรู้สึกว่ามันแป๊บเดียวพี่น้องชั่วโมงครึ่งนี่แหละ ถือว่าเก่งจริงสำหรับไอซ์สกุณพร เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะพี่น้องคะไม่ว่าจะเลื่อนไปแอปแอปไหน ก็ต่างเจอสำหรับว่าอ๊ะอายกรี๊ดอะไรอ๊ะอายกรี๊ดทำไม นั่นเองพี่น้อง เนี่ยมาดูคลิปนี้เลย เป็นคลิปของบอสนุพงศกรหมอรำเสพกพี่น้องคะได้อัพคลิปลงว่าโอ้โหอ๊ะอายอัดเสร็จร้องไห้กรี๊ดเลยว่าสันพี่น้องคะในเรื่องเล่านี่มารับชมกันเลยค่ะสำหรับเป็นคลิปนะคะ ของบอสนุหมอลำ16ขออนุญาตคลิปจากบอสนุด้วยนะคะ มาเปิดให้แฟนคลับทางนี้ได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะแต่เชื่อว่าแฟนคลับหลายท่านหลายคนคงจะเห็นแล้วล่ะ แต่ก็สามารถดูอีกครั้งได้พี่น้องคะถึงความน่ารัก ถึงความโล่งใจของอีหลาว่าเออเนี่ยกว่าหนูจะทำผ่านมาได้ แล้วก็การโฆษณาเพลงนี้อ่ะเอิญขอในอายพี่น้องคะรู้สึกว่าตอนนี้คือกระแสมาแรงเป็นอย่างมากสำหรับแม่ๆที่ติดตามตั้งแต่ต้นคลิปเนาะ ตั้งแต่ช่วงที่อาจารย์บิ๊กภูมิลินเพิ่นบอกว่าเพลงใหม่ของอีหลาแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว จนแม้กระทั่งบอสนูได้ฟังต่างขนลุกไปตามๆกันกับเรื่องราวนี้นี่ค่ะพี่น้องคะมาฟังกันเลยสำหรับเรื่องราวที่อีหลานะคะ ก็คือเสร็จสิ้นแล้วภารกิจสำหรับเพลงที่ 3 เอิญขวัญในอายของอีหลาน้อยสกุณพรพี่น้องคะนี่เลยค่ะ
จะไปห้องใช่ไหม
รู้สึกว่าโล่งใจแบบโอ้โหหนูทำเสร็จแล้วนะหนูทำสำเร็จแล้วนะสำหรับการอัดเสียงเนาะ
เสร็จแล้ว อีเหมียนหน่อยอีเหมียนหน่อย
ทำเวลาได้ดีมากชั่วโมงครึ่ง
เสร็จแล้ว อะไรชี้หน้า หนูคิวพ่อแล้ว
แสบยังแสบแสบเลย
หนูเรียกพ่อสิคิวอีพ่อแล้วค่ะ
เฮ้ย นี่นี่
ชั่วโมงครึ่ง
เก่งขาวที่ผมไว้ดังๆ100 ล้านวิว
นี่สาวน้อยร้อยล้านวิว มา
เอาแต่ที่
ล้าน
อันนี้ก็ว่าได้ซ้อมมาได้ดินะ ว่าสอบกันกับว่าเป็นงานของอาจารย์ ไม่อยากเจ้าดอกไม่อยากคอยนี่นี่เพิ่งให้นี่ เอาอยู่ร้อยกว่าเพลง แต่ว่ามันมวนที่ คอยดมยาดม มันสิเบิดเดี๋ยวนี้ให้ แล้วมันสิบ่มีกินเลย
เนื้อเพลงยังไงวะนี่ เอา
นี่ค่ะพี่น้องเขาว่าหลังจากที่อายสกุณพรเสร็จเนาะก็จะมีทาง เดี๋ยวดูคลิปเกิน พี่น้องเพราะว่าหลังจากที่อายสกุณพรนะคะทำการอัดเสียงเสร็จแล้วก็คือพ่อจ๋าคือต่อคิวสำหรับอัดต่อลูกเลยนั่นเองพี่น้องเนาะรู้สึกว่าโอ้โหเมื่อคืนก็คือแข็งแกร่งจริงๆพี่น้องคะเพราะว่าเห็นน้องอัพโหลดอัพรูปลงเฟซบุ๊กส่วนตัวแล้วพี่น้องเนาะประมาณเที่ยงคืนกว่าๆบอกว่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับเพลงเพลงนี้แล้วก็ทางบอสอัดต่ออีกน่าจะปูนเนี่ยพี่น้องตี 1ตี 2บอกสามสี่แล้วนะพี่น้องเนาะว่าในการอัดเนาะแต่ละ take แต่ละ take ก็คือต้องให้มัน ตรงจังหวะต้องให้มันทุกอย่างลงตัวกันทุกอย่าง smooth กันพี่น้องเนาะในเรื่องราวนี้แล้วทีนี้มาดูสำหรับเฟซอีหลาบ้างว่าเคลื่อนไหวอะไรบ้างพี่น้องคะเนี่ยเลยเนี่ยเมื่อคืนนะคะพี่น้องคะวางประมาณเที่ยงคืนนะคะอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยเลยพี่น้องอัปโหลดรูปบอกว่าจบไปได้ด้วยดีงับใช้เวลา1ชั่วโมงครึ่งเนี่ยค่ะพี่น้อง ใช้เวลา1ชั่วโมงครึ่งเหมือนกับตอนที่อัดเสียงใจเสาะบนเกาะนาคีเลย ไล่เลี่ยกันพี่น้องคะในการอัดเพลงประมาณนี้แหละชั่วโมงนิดๆชั่วโมงกว่าประมาณนี้ค่ะพี่น้องคะแล้วแฟนคลับแต่ละคนโอ้โหว่าฝึกฝนเรียนรู้เก่งมากสำหรับเด็กคนนี้อ๊ะอายสกุณาพรพี่น้องคะเก่งที่สุดเลยค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะหนูเก่งมากเลยเยี่ยมมากเลยค่ะพี่น้องเนี่ยแฟนคลับมาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลามมากๆสำหรับอีหลานั่นเองเนาะพี่น้องเนาะขอให้ฟังนะคะลูกพี่น้องอันนี้คือประมาณ5 ทุ่มหรือมัน ยังไม่ดึกมากอายบอกว่าเบ่งเสียงจนปวดตัวปวดขี่หนูขอพักหาที่นะคะพี่น้องคะเพราะว่า อื่นขวัญให้อายพี่น้องคะทั้งเสียงเนาะเสียงสูงเสียงแบบว่าต้องให้มันแบบลงโตกันน่ะน้ำเสียงอีหลากับบ่ธรรมดาพี่น้องเดี๋ยวเราจะให้ดูคลิปสำหรับที่บอสนูนะคะกำลังติวเข้มกำลังติวให้อีหลาในตอนที่ทำการร้องเพลงนั่นเองค่ะ
ส่งให้สาตี
ใจ อ้ายสิเมื่อย
ใจอ้ายสิเมื่อย
เออมันสิลงสิคือมันสิเวียนวรรค
ใจอ้าย เศร้าให้สาติ
ใจ อ้ายสิเมื่อย
ใจอ้ายสิเมื่อย
นี่พี่น้องคะ กว่าจะได้แต่ละท่อน กว่าจะได้แต่ละเทคแต่ละ ในเนื้อร้องเพลงแต่ละท่อนเนาะก็คือยากมากๆเลย ถือว่าน้องก็คือทำออกมาได้ดีมากๆ ได้ยินทางเพิ่นว่าเนาะโอ้ยกว่าสิได้อาอายสุนทรภรณ์กันหลายคือกัน หลายที่คือกันสำหรับในการร้องในครั้งนี้นั่นเองพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากๆ เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีเนาะแล้วก็รอติดตามวันที่ 15 จะถึงนี้นะคะ เพลงเอิ้นขวัญให้อ้าย พร้อมรับชมทั่วประเทศไทยเลยค่ะสำหรับเพลงเพลงนี้แล้วก็ทางแฟนคลับแต่ละคนคือพากันตั้งมั่นว่าสิซอยอีหลาปันวิวให้ได้1 ล้านวิวภายในวันที่ 15 เพิ่นบอกพี่น้องคะเนาะเพราะว่าน่าจะทำการปล่อยประมาณ9โมง9โมง9โมง9นาทีหรือ9โมงเพราะว่าปกติเวลาปล่อยก็ประมาณนี้เนาะทางค่าย เพลงเป็นหนึ่งนั่นเองก็ต้องรอชมรอเชียร์รอติดตามเพลงของอีหลาแล้วก็ เห็นว่าอัดเสียงแล้วว่าสิไปอัด MV ต่อนะเพียงนอกไปถ่าย MV ต่อก็ต้องรอดูเบื้องหลัง เชื่อว่าแฟนคลับทุกๆคนที่ได้ไปคงจะถ่ายให้เห็นกันพี่น้องคะรอชมความน่ารัก ความม่วนความซืนในหลังกองเนาะที่เพิ่นได้ไปถ่าย MV กันนั่นเองค่ะพี่น้องนี่แหละสำหรับวันนี้ถ้าก็มีข่าวด้วยเพียงนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือว่าช่องด้วยนะคะพี่น้องคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ